กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคนะคะกรมอนามัยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพพร้อมด้วยแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกรุงเทพสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยสมาคมนักบริหารโรงพยาบาลประเทศไทยสมาคมโรงพยาบาลเอกชนแห่งประเทศไทยและทีมพันธมิตรนะคะจากความร่วมมือของ Dengue-zero สานต่อภารกิจการยับยั้งการระบาดของโรคไข้เลือดออกครั้งใหญ่นะคะโดยคาดการณ์ว่าในปี 2567 นี้อาจมีจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกนะคะเพิ่มสูงขึ้นในรอบ 5 ปีพร้อมเดินหน้านะคะให้ความรู้ในเรื่องโรคนะคะว่าทุกคนมีความเสี่ยงไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นแต่ผู้ใหญ่เองนะคะที่แข็งแรงก็สามารถป่วยแล้วก็มีอาการรุนแรงได้อีกทั้งนะคะตอกย้ำความรู้ด้านการป้องกันนะคะตามมาตรการของหน่วยงานภาครัฐการไม่ซื้อยามารับประทานเองนะคะโดยเฉพาะยากลุ่ม NSAID นะคะและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะด้วยการฉีดวัคซีนซึ่งเป็นหนึ่งในทางเลือกของการป้องกันได้ในทุกช่วงวัยนะคะโดยเฉพาะกับกลุ่มเสี่ยงรวมถึงผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะเพื่อลดอัตราการนอนโรงพยาบาลและความรุนแรงของโรคพร้อมเน้นย้ำนะคะมาตรการ 4 เน้น 4 เดือนนะคะหวังลดจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกโดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวนะคะเพื่อกระตุ้นเตือนสังคมเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกนะคะไปเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะคุณกุ้งสุธิราชนักร้องนักแสดงและก็พระเอกลิเกชื่อดังนะคะมาร่วมแชร์ประสบการณ์จากผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะจากโรคไข้เลือดออกภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
สถานการณ์ไข้เลือดออกณขณะนี้เลยนะครับณขณะนี้เดือนสิงหาคมนี้เลยเนี่ยครับจะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยเริ่มลดลงนะครับแต่ว่ายังมีจำนวนผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างจะมากเกินเป้าที่เราเคยวางไว้ว่าไม่ควรจะมากขนาดนี้ถึงแม้ว่าปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนี่นะปีที่ผ่านมาเนี่ยลดลงไปเยอะปีแล้วก็โอ้150,000ตอนนี้มัน 60,000 กว่า 70,000 ไปแล้วนี่นะฮะก็ยังดูอยู่แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากที่ผมเรียนไว้แล้วว่า โลกร้อน โลกเดือด พายุฝนต่างๆเข้ามาเนี่ยมันผิดฤดูกาลไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราทำนายได้เลยว่าหน้าร้อนเท่านี้หน้าฝนก็เดือนนี้อะไรเงี้ยแต่นี้ไม่ใช่อย่างนั้นมันอาจจะตกยาวไปถึงพฤศจิกายนอะไรเนี่ยซึ่งทำให้แหล่งเพาะพันธุ์ยุงยังมีมากอยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าถึงแม้ว่าจะเลยมา2 เดือนที่ว่า4เน้น4 เดือนนี่นะฮะแต่เรามองว่ามันอาจจะยาวกว่านั้นได้เพราะฉะนั้นเลยอยากจะขอความร่วมมือจากพวกสื่อมวลชนกับประชาชนนะครับต้องช่วยกันจัดการแหล่งเพาะพันธุ์ยุงป้องกันยุงกัดให้ดีเลยเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปแล้วไม่ใช่เฉพาะไข้เลือดออกอย่างเดียวไข้ปวดข้อยุงลายยังได้เลยซิก้าก็ยังได้นะครับโอโรปุสที่จะพูดยังได้เลยง่ายๆขึ้นผมว่าง่ายๆคือหนึ่งเนี่ยท่านดูแลเรื่องแหล่งเพาะพันธุ์ยุงในบ้านท่าน นะครับว่ามีที่ไหนที่มันตกค้างอยู่นะอันหนึ่งถ้าจัดการได้คือคว่ำไปเลยนะครับคือทำลายทิ้งไปเลยไอ้พวกยางรถยนต์ไอ้อะไรต่างๆอันที่สองเนี่ยถ้าหากไอ้ตรงนั้นไม่ได้นะครับมันจะต้องมีน้ำอยู่เนี่ยท่านก็หาวิธีการใส่ ยาที่ฆ่ายุงลูกน้ำไปหรือไม่ก็เลี้ยงปลาหางนกยูงไปก็เป็นอีกนานนะฮะ อย่างที่เหลือก็ไม่ได้เป็นตุ่มน้ำอีกก็ปิดฝาไว้เลยปิดฝาอย่างนี้อย่าให้ยุงลงไปมีโอกาสได้แพร่พันธุ์ยุงนะอย่างนี้ก็เป็นวิธีการที่เรียกว่าช่วยไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเกิดขึ้นในบ้านนะครับแล้วก็ป้องกันยุงกัดไปให้ได้
มาตรการเชิงรุกของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะมีการรณรงค์การกำจัดลูกน้ำยุงลายนะคะ แล้วก็การที่มีการวินิจฉัยโรคอย่างรวดเร็ว การให้การรักษาผู้ป่วยอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะ เราทำมาตรการอย่างเข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องกันนะคะ เรามีการ ดูสถิตินะคะ เอามาวิเคราะห์ว่ายังมีเขตใดนะคะ ในกรุงเทพมหานครที่มีจำนวนคนไข้มากนะคะ แล้วเราก็จะมีการประชุมกันที่เรียกว่า EOC นะคะ ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการควบคุมโรคเนี่ยนะคะ ทุกๆวันอังคารนะคะ แล้วก็เราประสานความร่วมมือกับทั้งภาครัฐนะคะ ภาค เอกชน ภาคประชาชนนะคะ เรามีอาสาสมัครสาธารณสุขที่เรียกว่าพี่ๆอสสนะคะ ที่จะเข้าไปช่วยดำเนินการนะคะ เพราะว่าท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ ท่านก็มีความห่วงใยในสุขภาพของประชาชนคนกรุงเทพ ท่านก็อยากให้คนกรุงเทพมีสุขภาพดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะต้องป้องกันโรคติดต่อร้ายแรงนะคะ โรคไข้เลือดออกเนี่ยซึ่งเป็นโรคที่ป้องกันได้ ให้มีอัตราป่วยน้อยที่สุด อัตราการสูญเสียหรืออัตราการเสียชีวิตน้อยที่สุดค่ะ โดย
เห็นว่าทางกทมก็เน้นทางคอนโดสูงๆด้วยแต่เมื่อก่อนเนี่ยคิดว่ายุงบินไม่ขึ้นเห็นว่าคอนโดสูงๆเนี่ยมันขึ้นไปกับลิฟต์เลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกทมเองก็เน้นว่าทางไปดูก็ดูที่สูงๆด้วยว่ามีที่ขังน้ำมีลูกน้ำยุงไหมดูหมดเลยเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนอาจจะดูเตี้ยๆเดี๋ยวนี้ดูภาคสูงด้วย
ค่ะ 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 เราดูทั้งที่
คอน
บ้านนะคะ ที่วัด ที่โรงเรียน ที่สถานประกอบการและในชุมชน
ด้วย
ดูทุกที่ทุกแห่งนะคะ แล้วก็เราประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายค่ะ เพราะว่าไข้เลือดออกเป็นเรื่องที่ทุกๆคนต้องมาร่วมมือกันถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ
คืออย่างที่ผมเรียนไว้แล้วว่าเราเนี่ยคุยกันแล้วคิดว่าภายใน5ปีตอนนี้ก็เหลืออีก2ปี เหลืออีก2ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็คิดว่าจำนวนผู้ที่จะติดเชื้อที่จะรายงานเป็นไข้เลือดออกนี่ครับต้องน้อยกว่า25% ของค่ามัธยฐานที่เราคำนวณย้อนหลังไป50ก็คือว่าปีหนึ่งผมใส่ไว้เลย ไม่เกิน 60,000 ราย นะครับปีนี้พอดีเลยเดือนนี้มันถึง 60,000 รายแล้ว <laughs> เกินนิดๆอันที่2เนี่ยเราต้องการเรียกว่า เราใช้คำว่า Dengue-zero คือไม่อยากให้ใครตายเลยนะครับคือป่วยก็ยังอาจจะยอมได้แต่ตายไม่ได้เรื่องตายเนี่ยเราสามารถจะลดวิธีการได้หลายอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับไม่กินยาอะไรบางอย่างที่จะเสี่ยงยาชุดยาแต่พวกนี้นะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนเนี่ยมันได้แน่นอนอยู่แล้วแต่คราวนี้ยังไปไม่ค่อยถึงมากเท่าไหร่เราคิดว่าอัตราตายจริงๆต้องเหลือ ไม่ถึงต่ำกว่า 0.01 ซึ่งคำนวณเรียบร้อยแล้ว ไม่เกิน6รายในอีก2ปีข้างหน้าดูซิว่าเราจะทำได้ไหม อันที่3ก็เรื่องของแหล่งจำนวน พ่อพันธุ์ยุงตามบ้านตามสถานต่างที่เราไปสำรวจนะครับมันต้องเหลือไม่ถึง5เลข5เมื่อกี้เลข5นะคือเพราะฉะนั้นไม่ถึงในสำรวจ100หลัง ต้องพบแหล่งที่มีพ่อพันธุ์ยุงได้ไม่เกิน5หลังเท่านั้นต้องน้อยกว่านั้น ภายใน2ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราจะรบกวนท่านสื่อมวลชนว่าเรารู้แล้วว่าไข้เลือดออกต้องอาศัยพลังฮะพลังทั้งนั้นพลังของท่านพลังสื่อพลังประชาชนช่วยกันจัดการในเรื่องพวกนี้ครับ ถ้าหากว่าท่านสนใจข้อมูลเรื่องการป้องกันทางกทมมีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แพทยสมาคมก็มีกระทรวงมีเยอะเลย
นี่ เว็บไซต์ และรอง
นะครับที่กรมควบคุมกครนะครับแพทยสภาก็มีเขียนไว้
ติดต่อกรม ท่านรองอธิบดีได้
มีเขียนไม่เสร็จเลยนะครับท่านจะเข้าไปที่ไหน เดี๋ยวนี้ผมขอว่าเอาเป็นข้อมูลที่เรียกว่ามีของกทม กรมควบคุมโรคกระทรวงแพทยสมาคมแพทยสภาอย่างเงี้ยเชื่อถือได้บางแห่งเขียนเองเนี่ยบางทีไม่มีตัว peer review อะไรเนี่ยอาจจะต้องดูดีๆครับ